สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนกันนะคะเด็กๆเก้อถังย่งหยุย ก่อนออกเสียงคำศัพท์เราจะมาอ่านพินอินไปพร้อมๆกันนะคะลูก ก่อนอื่นเรามาทบทวนการออกเสียงวรรณยุกต์และการเทียบเสียงกันนะคะลูก อิงเป็นเสียงสามัญหยางเป็นเสียงจัตวา ส่างเป็นเสียงเอก ชุยเป็นเสียงโท เตออวยตุยตุยชุยตุยปออูปูปูชุยปูเตออวยตุยตุยชุยตุยตุยปูตุยแปลว่า ถูกหรือไม่ เตออาตาตาสังตา เคอไอไค ซืออูซู เตออีตีตีชุยตี อีเอเยเยชุยเย่ ตาไคซูตี้เย่ แปลว่ามาเปิดหนังสือกัน ตามบทที่คุณครูบอก ชื่ออิงชิงชิงสังชิงจีอินจินจินชุยจิน ฉิงจิ้นแปลว่าเชิญเข้ามาได้ค่ะ เตอองตงตงสังตงปออูปูปูชุยปูเตอองตงตงสังตง ตงปูตงแปลว่าเข้าใจหรือไม่ อูอววสังวอเคอเคอเคอสังเขอ อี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 สังอีเชอชุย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 ซีอีซีซีสังสี ซือโอโซโซสังโซ จีอีอันเจียน มออามา我可以去洗手间吗แปลว่าขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ อูอววสังวอเคอเอเคอเคอสังเขออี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 สังอี จีอินจินจินชุยจินเลอไอไลไลหยังไหล มออามา我可以进来吗แปลว่าขออนุญาตเข้าห้องค่ะ เรามาร้องเพลงจีนไปพร้อมๆกันนะคะ หนีห่าวสวัสดีค่ะ
你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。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 
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน。